一十百千一万十万。
เอาแล้วครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับช่อง MrMost นะครับผมหลังจากที่ผมห่างหายกันไปนานมากเลยนะครับผมก็จะมาต่อ อี พี ที่สองแล้วนะครับผม เอ่อสำหรับเอ่อ Map Simulator นะครับผมวิธีการทำนะฮะวันนี้ผมจะมาสอน ผมจะมาสอนการทำเอ่อตัวแสดง จี ยู ไอ นะครับแล้วก็ เอ่อ coin นะครับผมการเก็บเหรียญนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมสำหรับแบบรวดเร็วเลยครับให้ทุกคนมาที่ Starter จี ยู ไอ นะครับผมให้กด Insert Skin จี ยู ไอ ขึ้นมานะครับผมหลังจากนั้นกด Text ใส่ text label ครับ insert เข้ามาเลยนะฮะ แล้วให้ทุกคนนะครับแต่งตัวแต่งเอ่อแต่ง จี ยู ไอ ได้ตามใจชอบเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแต่งสไตล์ของผมกันแล้วนะฮะ ผมจะเอา background เป็นสีเอ่อสี ฟ้า เออขออภัยฮะเอ่อ background เป็นสีสีฟ้านั่นแหละฮะ โอเค เอ่อ อันนี้ฟอนต์ผมใช้เป็นการ์ตูนนะฮะ ฟอนต์มีเยอะมากเลยนะผมแล้วแต่นะว่าทุกคนอยากใช้แบบไหนนะฮะ โอเค ผมเอาเป็นสักสามสิบสอง เอ่อ text stroke ศูนย์จุดห้า background อ่า ไม่ใช่ text stroke color อือฮึ ต่อไป text label ผมเอาเป็น cash อ่า แล้วก็ได้มาโชว์ค่าเงินก่อนนะครับ อย่าลืมเปลี่ยนชื่อนะครับผม ผมเปลี่ยนชื่อเพื่อความสะดวกในการใช้งานนะครับ Skin ยู ไอ ผมเปลี่ยนเป็น main text label อันนี้ผมเปลี่ยนเป็น cash นะฮะ โอเค ต่อไปนะผมให้ให้เรา insert นะครับ local script ขึ้นมานะฮะ อ่า ต่อไปเราก็จะหาค่า player กันนะครับผมเท่ากับ game player local player หาตัว leader stat นะฮะ leader stat เท่ากับ อ่า player wait for shield leader stat local อ่า ต่อไปเราจะหาค่า cash อ่าเท่ากับ leader stat wait for shield cash อ่า script อ่า dot parent dot text เท่ากับ อ่า cash dot value ต่อไปตรงนี้นะผม เอ่อ ให้เราใส่ข้อความอะไรก็ได้แล้วผมจะใส่เป็น เงิน จะใส่เป็น money จะใส่เป็น cash อะไรก็ได้นะผมจะใส่เป็น cash แล้วกัน อ่า เดี๋ยวเราลองกด play กันฮะ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าเป็นศูนย์ cash แล้วนะครับผม แต่ว่าตอนนี้นะครับผมปัญหาของเราก็คือ cash ตรงนี้กับตรงนี้มันไม่ตรงกันนะครับผม อ่า เราจะมาแก้กันนะครับผม โอเค ก็คือ ให้เขียนตามผมเลยนะครับผม cash get property property change signal เอ่อ value connect อ่า connect function โอเค ตรงนี้ครับผม get get property change signal นะครับ ก็คือ ก็คือถ้าค่า value มันเปลี่ยนนะครับผม มันก็จะเอ่อทำงานฟังก์ชันนี้นะฮะ โอเค แล้วก็จะก๊อปตรงนี้มาเลยก็ได้นะฮะ อ่าแล้วเราลองกด play ดูนะครับว่ามัน real time หรือยังฮะ โอเค ลองคลิกดูนะ ตรงนี้เป็น สิบ ปุ๊บ เอาไปขาย สิบ สิบ โอเค เท่ากันแล้วนะฮะตอนนี้ โอเค ต่อไปเป็นระบบที่เราจะแสดงตรงคลิกนะฮะว่าเราคลิกไปกี่อันแล้ว แล้วก็ backpack เรามีเท่าไหร่นะครับผมวิธีนี้ง่ายมากเลยนะครับ เรา copy อันนี้มาเลยก็ได้ครับ copy cash อันนี้มาเลยก็ได้ แล้วก็จัดตำแหน่งนิดหน่อยปึ๊บเปลี่ยนชื่อนิดหน่อยนะครับผมผมจะเปลี่ยนชื่อตรงนี้เป็นอ่าเป็นคลิกแล้วกันนะฮะ คลิก โอเค แล้วก็เปลี่ยนข้อความเพื่อไม่ให้มันงงนะครับผม โอเค ผมใส่เป็นศูนย์ทับยี่สิบแล้วกัน อ่าเป็นผมเปลี่ยนใจละ <laughs> n n slash a slash n slash a อ่า ต่อไป local script นะครับผมเราลบตรงนี้ออกเลยก็ได้ฮะ ลบออกเลยฮะ ลบออกเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนกันใหม่ แล้วก็เหลือสองอันนี้ไว้นะครับผม ต่อไปเราจะหาเอ่อค่าคลิกนะครับผม เท่ากับ player ใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่งนะครับผมแนะนำให้ไปดูก่อนนะ เพราะว่ามันจะต่อจาก อี พี นั้นนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมใส่ผิด อ่า local backpack เท่ากับ leader start wait for shield backpack โอเค hip dot parent dot text เท่ากับอ่า click dot value อืม slash อ่าผมลืมนะฮะ ใส่จุดตรงนี้ด้วยนะฮะ โอเค backpack dot value อ่า เดี๋ยวเราลองกด play นะครับผมว่าค่ามันโหลดหรือเปล่า โอเคศูนย์ทับสิบปกตินะครับผม แต่ปัญหาเดิมก็คือไม่ real time นะครับผม แล้วก็เออทำเหมือนเดิมเลยครับผม เอ่อคลิกเอ่อ get property เอ่อ signal change signal change signal value connect function โอเค แล้วเราก็ copy ตรงนี้มาเลยนะฮะ ลองกด play อีกรอบหนึ่งนะฮะว่า โอเคหรือเปล่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นนะครับปกตินะฮะ โอเค ตรงนี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นสิ่งที่ผมจะสอนก็คือเออระบบ coin นั่นเองครับก็คือระบบเหรียญนะฮะ เวลาเราเดินไปชนนะครับผมก็คือจะเพิ่มจะเพิ่มเงินให้เรานั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูนะฮะ ก็ insert part มาก่อนก็ได้นะใครใครที่มีโมเดลอยู่แล้วใช้สามารถใช้โมเดลของท่านผู้ชมได้เลยนะครับผม ผมจะเอาเป็นก้อนกลมๆนี่ก่อนนะฮะ ปรับนิดหน่อย ผมเอาเป็นนีออนสีนีออน เอาเป็นสี เออเดี๋ยวผมขอเลือกสีก่อนนะฮะ อืม เอาเป็นสีผมว่าเป็นสีแดงแล้วกัน อ่าแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยครับ config เอาเองนะครับผม อันนี้ผมเปลี่ยนชื่อเป็นบอลแล้วกันนะฮะ เอาเป็น coin ก็ได้ฮะ ถึงแม้มันจะไม่ใช่ coin ก็ตามนะ โอเคที่สำคัญเลยนะครับผมให้ทุกคนนะ มาดูตรง property นะครับผม ให้มาดูตรง property นะครับสำหรับใครที่ไม่มีตรงนี้นะครับผมให้มากดที่ view อ่าแล้วก็เอ่อกด property ตรงนี้นะครับผมให้ให้ background เป็นสีเทานะฮะ โอเค พอมันมี property แล้วนะผมให้ทุกคนนะครับ can coin นะครับผมตรงนี้นะครับเราจะเป็น true นะให้เรากลับปรับเป็น false ครับ แล้วก็ ตัวสมอนะครับผมให้เราติ๊กถูกนะครับผมมันก็คือมันก็จะลอยได้นั่นเองนะเดี๋ยวลองทดสอบดู อ่ามันก็จะไม่ร่วงแล้วนะครับผมในกรณีที่ในกรณีที่เราเอ่อไม่ได้ติ๊กสมอนะฮะเดี๋ยวเราลองติ๊กสมอออกนะครับผม ติ๊กสมอออกปุ๊บ นี่นะครับผมมันก็จะร่วงไปเลยนะฮะ ที่เห็นนะครับผม อ่าแล้วถ้าเอ่อ can coin ล่ะ ถ้า can coin สมมุติว่าเอ่อ can coin ยังเป็นติ๊กถูกอยู่นะฮะ เราลอง run ดู เออเดี๋ยวนะ ถ้า can coin จริงๆ can coin ติ๊กถูกอ๋อ can touch ผมติ๊กออกผิด อ่าปกติ can coin จะติ๊กถูกก็คือมันจะไม่ทะลุนั่นเองนะฮะ เห็นไหมครับมันก็จะตกเป็นพื้นปกติแต่ถ้าเราเอาติ๊กถูกออก แล้วเรากด run มันก็จะทะลุหายไปเลยนะครับผม แนะนำว่าให้เอา ให้ให้กดสมอนะครับมันจะได้ไม่ต้องทะลุหายแล้วเราก็สามารถเดินทะลุมันได้ด้วยนะฮะ นี่นะครับผม โอเคพอเรามีอันนี้แล้วนะครับผมเราก็จะเขียนสคริปต์ให้มันเพิ่มค่าเงินกันนะฮะ อ่าแล้วก็ไปที่ coin นะครับผมแล้วก็ insert script ขึ้นมานะฮะ แล้วก็จะมาเขียนสคริปต์กันนะครับผมโอเคนะครับผมหลังจากที่เรา insert script ขึ้นมาแล้วนะครับผมแล้วก็จะเขียนเอ่อเขียนตามผมเลยนะครับผม script parent touch connect function part โอเค เอ่อตอนนี้นะครับผมก็คือ script parent touch นะครับก็คือตรง coin นะครับผมถ้าเรามันไปชนมันนะครับแล้วก็มันก็จะเล่นคำสั่งตรงนี้เองนะครับเดี๋ยวเราลองทดสอบก่อนนะครับว่ามันทำงานหรือเปล่า เราจะเขียนให้มัน print test แล้วกันนะครับถ้าถ้ามันติดนะฮะ แต่เราลองดูด้วยฮะ โอเค ชนปุ๊บนี่ครับผมก็จะขึ้นนะครับก็แสดงว่ามันทำงานนะครับผมปกตินะฮะโอเค เราจะเขียนฟังก์ชันต่อไปเลยก็คือ if part เราจะเช็คว่าเอ่อสิ่งที่มันชนนะครับคือคือคือ player หรือเปล่านะครับผม if part parent นะฮะ parent อ่า find first child find first child human oid อ่าไม่เท่ากับ nil then print อ่า it's okay เดี๋ยวเราลองทดสอบกันเลยนะฮะว่ามันทำงานหรือเปล่า ปึ๊บ อ่า แสดงว่ามันรู้แล้วนะครับว่าคนที่ชนนะ ตัวที่ชนเป็นมนุษย์นั่นเองนะครับผม โอเค เราก็เลยเขียนนะครับผม เขียนบรรทัดต่อไปก็คือ อ่า local player นะครับผมว่าเราเราจะหา player นะครับที่มาชนนะว่าคือใครนะฮะ เท่ากับ game dot player find first child อ่า part part dot parent dot name โอเคเอ่อ local leader start ตรงนี้ก็ปกตินะฮะ s player wait for child อ่า leader start local cash เท่ากับ lead เอ่อ leader start wait for child cash อ่า cash dot value เท่ากับ cash dot value บวกหนึ่งโอเค เดี๋ยวเราลองทดสอบดูว่าเงินเพิ่มจริงหรือเปล่า โอเคปึ๊บ อ่า เงินเพิ่มจริงนะครับผม แต่ว่าสังเกตนะครับว่าคือเงินมันไม่ได้เพิ่มตามที่เรากำหนดก็คือหนึ่งนะครับผม แล้วก็เวลาเราชนปุ๊บมันไม่หายใช่ไหมครับ เราได้เขียนฟังก์ชันนะครับผม ให้มัน destroy ก่อนนะฮะ wait ศูนย์จุดหนึ่ง อ่า script dot parent destroy ไอ้เหี้ยลองทดสอบดูนะว่ามันหายไปหรือเปล่าปึ๊บ เรียบร้อยครับผมหายนะครับ แต่ว่าเงินอย่างที่บอกคือมันเพิ่ม เพิ่ม เอ่อ อ่า เราเขียนให้เพิ่มหนึ่งแต่มันเพิ่มถึงสามนะครับ แล้วก็ต้องใส่ cooldown ให้มันก่อนนะครับผม โอเค local เอ่อ local เอ่อ ซี ดี ด้วยกันย่อมาจาก cooldown นะฮะ เอ่อ เท่ากับ instant dot new ผมจะเอาเป็น เอ่อ เอาเป็น value แล้วกัน int value ก็คือค่าตัวเลข จริงๆ insert อะไรก็ได้นะครับ ที่มันไม่แสดงนะครับผม ผมจะเอาเป็น int value แล้วกัน โอเค cd dot name เท่ากับ cooldown อ่า cd dot parent เท่ากับ part dot parent game debris add item อืม เช็คอ่าไม่ใช่ cd หนึ่งก็คือ ตรงนี้นะครับผมก็คือ เอ่อ มันจะเพิ่ม cd เข้าไปใน เอ่อ ในตัวเรานั่นเองนะครับผม ก็คือหนึ่งตรงนี้ก็คือหลังจากหนึ่งวิมันจะหายไปนะครับผม ถ้าเราใส่สิบก็คือหลังจากสิบวิมันจะโดนทำลายอัตโนมัติเลยนะฮะ มาใส่หนึ่งแล้วกัน ต่อไปนะครับผมให้เราเช็คตรงนี้นะครับผม and part dot parent จุดจุด find first child Find first child เอ่อ cooldown เท่ากับ nil โอเค แต่เรามาอธิบายบรรทัดนี้กันก่อนนะครับผม part parent ก็คือเรามันจะหาในตัว player นะครับผมว่าเจอค่า cooldown หรือเปล่านะครับผมถ้าไม่เจอ nil คือไม่มีค่านะครับผมเท่ากับไม่มีค่าก็คือไม่เจอนะครับผมก็คือ ถ้าไม่เจอมันจะเริ่มทำงานฟังก์ชันต่อไปนี้นะครับ ก็คือเอ่อมันจะ insert insert ตัว cooldown เข้ามาในตัวเรานะครับผมทำให้เราติด cooldown นั่นเองนะฮะแล้วมันก็จะเริ่มทำงานฟังก์ชันต่อไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราลองมา test ดูนะครับผมว่ามันจะเอ่อมันจะติด cooldown จริงหรือเปล่านะครับผมตอนนี้เราเรามีเงินอยู่ศูนย์นะฮะพอชนปุ๊บนี่นะฮะก็จะเพิ่มแค่หนึ่งนะครับผมไม่เพิ่มเยอะไปกว่านี้แล้วนะฮะเพราะว่าเราใส่ cooldown ไว้เรียบร้อยนั่นเองโอเค แต่ว่าหากทุกท่านอยากต้องการที่จะเอ่อให้มัน random นะครับว่าเอออยากได้ ห้า บาท สิบ บาทแบบไม่ซ้ำกันอะไรอย่างนี้นะครับผมโอเค แต่เราจะมาเขียนก่อนเลยนะครับ ให้เราเขียน local เอ่อ local ผมจะเอาเป็น random แล้วกัน random number เท่ากับอ่า math dot random อ่า ตรงนี้นะครับผม ค่าเลขตัวแรกนะครับผมก็คือจำนวนที่ต่ำที่สุดที่มันจะให้ random นะครับผม แล้วก็ใส่คอมมาฮะ อ่า comma comma อ่าฮะ แล้วก็ใส่จำนวนสูงสุดที่จะให้ random นะครับผม ก็คือผมใส่หนึ่งกับห้าสิบก็คือจำนวนที่น้อยที่สุดคือหนึ่งจำนวนที่ภาคที่มากที่สุดคือห้าสิบนั่นเองนะครับผม ต่อไป cash value นะครับผมให้เรามาแก้ตรงนี้นะครับ ให้เป็นบวก random number อ่าลองกด play here ดูนะครับว่ามันจะสุ่มจริงหรือเปล่านะครับผม ตอนนี้เงินผมมีศูนย์บาทนะฮะ พอเดินชนปุ๊บ นี่ครับสามสิบบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูหลาย ๆ อันแล้วกัน เดี๋ยวผมจะลอง copy มาก่อน ชิบชิบขอลอง copy มานิดนึงนะฮะ เดี๋ยวจะได้จะได้เห็นภาพกันนะครับผม play here โอเคศูนย์นะฮะสิบเอ็ดนะครับผมสี่สิบห้านะฮะเจ็ดสิบก็คือจะสังเกตได้ว่านะครับผมมันเพิ่มไม่เท่ากันเนื่องจากมันเกิดการสุ่มนั่นเองนะครับผมจากตรงนี้เองนะครับผมสำหรับเอ่อคลิปนี้นะครับผมก็มีเพียงเท่านี้ที่จะผมที่ผมจะมาสอนนะครับผมสำหรับ อี พี สองนะฮะใครที่เอ่อใครที่ชื่นชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม อี พี หน้าจะมาสอนอะไรนะครับผมก็รอรุ้นนะครับผมคลิปลงเร็วๆนี้แน่นอนนะครับผมจะกลับมาทำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
せーの。でもそんなんじゃダメ。もうそんなんじゃほら。心は進化するよ、もっともっと。